จะวิ่งไปทันไหมเนี่ย ไปนะ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Dead by Daylight ครับ แล้วผมก็จะมาเล่นตัว Leon ในที่มันอยู่ใน Resident Evil แล้วก็มาอยู่ใน Dead by Daylight ครับ ก็นี่ครับ Leon S. Kennedy ครับ เราจะเอาตัวนี้ไปเล่นกันครับ แล้วก็มาดูตัว perk ของเขาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ perk แรกก็กัดฟันทนครับ ก็คือจะทำให้รักษาผู้รอดชีวิตถ้ารักษาพลาดก็จะไม่เกิดเสียงดังครับ แค่ทำให้แต้มลดนิดหน่อยครับ ต่อมาก็ระเบิดแสงเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากทำความคืบหน้าได้ 70% ก็คือปั่นไฟสักพักหนึ่ง แล้วปั่นไฟถึงเกณฑ์ของเขาแล้วเสร็จทีนี้แล้วก็เข้าไปในตู้แล้วก็ทับอุปกรณ์ออกมาครับ แล้วก็ perk ที่ 3 ก็คือจิตวิญญาณมือใหม่ก็ประมาณนี้ครับ ตรวจทักษะได้ดีอยู่ยอดเยี่ยม 5 ครั้ง ก็จะเห็นออร่าเครื่องปั่นไฟที่สูญเสียความคืบหน้าครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็จะ perk ประมาณนี้ไปครับ ก็ ระเบิดแสงครับของ perk ของเขาครับ แล้วก็วิ่งเร็วครับ แล้วก็แทงหลังเวลาที่โดนจับแขวนตะขอรอบนึงแล้วพอเราออกเพื่อนช่วยจากตะขอเราดิ้นหลุดเอง พอออกมาจากตะขอจะมีเวลาประมาณ 50 วิครับ เพราะว่าผมอยู่ขั้น 2 ครับ แต่ถ้าเกิดขั้น 3 ก็ประมาณ 60 วิก็นานหน่อยครับ แล้วถ้าเกิดฆาตกรอุ้มอีกทีก็นั่นครับเราก็จ้วงโอกาสนั้นครับ แล้วผมก็เอาเราจะอยู่ไปช่วงนี้นั้นก็ ถ้าเกิดเราช่วยเพื่อนหรือว่าช่วย รับ damage แทนเพื่อนเราก็จะได้ เก็บ stack 1 stack แล้วเป็นแต้ม1แต้มครับ แล้วถ้าเกิดเราเก็บครบ แต้มสูงสุดของเขาเราก็จะได้ คะแนนโบนัสเพิ่มหลังจากจบเกมครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่จริงผมก็จะเอา perk heal ไปนะครับ แบบรักษาตัวเองช่วยตัวเองอะไรแบบนี้ครับ มาแทนที่นี้แต่ผม อัพผังเลือดยังไม่ครบทีครับ เพราะฉะนั้นผมก็เล่นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ส่วน item ผมว่าไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ รู้สึกว่าระเบิดแสง น่าจะผลิตเองก็ไม่ต้องเอาอุปกรณ์มาทับนะครับ เครื่องเส้นก็ เอาไปหน่อยเนาะ เอาสักเค้กไปครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะครับ เอาละครับตอนแรกก็อยู่ในหอถ่านหินนะครับก็ ครับแผนที่นี้ครับแล้วก็เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนั้นครับ ในกระท่อมก็น่าจะมีอันนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราก็ไปปั่นไฟตรงนั้นนะ ฆาตกรอะไรก็ไม่รู้ เนาะ แต่อยู่ก็โผล่มาเลยเนาะ คงไม่มานั่นไงครับน่าเป็น ตัววางกับดักหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับแต่รู้สึกไปทางนั้นครับงั้นทางนี้ก็ปลอดภัยสินะ อ้าวเปิดมาปุ๊บโดนเลยเหรอเพื่อน โดนเร็วไปไหม แล้วก็ปั่นไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยนะเพื่อนแต่ว่ามันเร็วไปเพราะฉะนั้นขอเวลาให้เราสักหน่อยนะ ฆาตกรก็แม่นจังครับไม่รู้ว่าเพื่อนแบบเข้าตู้ทันทีแล้วให้ฆาตกรเห็นหรือว่าฆาตกรสุ่มแล้วเจอนะครับ งั้นเราก็ขอปั่นไฟก่อนนะ เดี๋ยวถ้ารีบไปช่วยเดี๋ยวมันจะ เกมจบเร็วไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะเพื่อน โอเคนะ งั้นเราก็มาดู อีกาสักหน่อยเพื่อนเราโดนกับดักเนี่ยเป็นแท็ปเปอร์จริงด้วยครับ สวยละงั้นเราก็ไปช่วยเพื่อนเลยดีกว่า ระวังไปช่วยนะเพื่อน เพื่อนเขาไปช่วยครับ มาเดี๋ยวเรารักษาให้ ระหว่างนี้ผมก็ทำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ทำอุปกรณ์กดตัว E โอเคกดตัว E ครับ อ๋อเข้าตู้เขากดตัว E เจอเพื่อนละ มาเพื่อนเดี๋ยวเรารักษาให้ อีกอย่างเรามีระเบิด Flash ด้วยนะ มาเดี๋ยวรักษาให้ นี่มานี่ เพื่อนเรามีระเบิด Flash นี่เราจะแบ่งให้เธอใช้งานนะ มานี่มา รู้สึกฆาตกรไม่เฝ้านะครับ นี่เพื่อนระเบิด Flash ระเบิด Flash ยังไงล่ะไปช่วยเพื่อนเลยอ้าวไม่ถูกใจเธอ โอเคก็ไม่เป็นไรงั้นมาเดี๋ยวปั่นไฟก่อนนะครับ ต้องรีบปั่นไฟ โอเคครับ เหมือนเพื่อนอีกคนนึงโดนจับแล้วนะครับ โอเคงั้นเราก็ปั่นไฟเพื่อนเราไปช่วยครับคนหนึ่ง เราปั่นไฟเครื่องนี้เอง โอเคครับ แล้วเสร็จทีนี้หลังจากที่เราปั่นไฟเสร็จก็เขาก็น่าช่วยเสร็จพอดีครับผมคิดว่างั้นนะ โอเคปั่นไฟโอเค ผมได้ยินเสียงฆาตกรหรือเปล่า รู้สึกมีคนเจ็บตรงนั้นนะ เดี๋ยวปั่นไฟใกล้เสร็จแล้วครับ อดทนไว้เพื่อน เรียบร้อย เพื่อนเราบาดเจ็บแล้วครับ นี่ฆาตกร มาทางนี้สิ ระเบิดแฟลชไป ตูมเป็นไงล่ะ ระเบิดแฟลชทำงานได้ผลครับ โดนเต็มเต็มเต็มหน้าเลย ฆาตกรไปได้คนเดิมครับ สู้ๆนะเพื่อน เดี๋ยวเราทำระเบิด Flash ดี มาแล้ว ระเบิด Flash อันสองโดนอีกแล้วครับ ฆาตกรสนใจเอาอีกสักอันไหม มา อีกสักอันจะเป็นอะไรไป มันวิ่งกลับครับ อันนี้ ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวช่วยตีคุ้มกันเอง เอ้า ซะงั้น ไม่น่ารีบช่วยเลยครับ ขอโทษนะเพื่อน เราผิดเองที่รีบช่วยเธอไปหน่อย ผมว่าจะแบบยอมโดนตีเอง แต่เมื่อกี้ผมก็ผิดนั่นแหละ ที่รีบไปช่วย งั้นเราก็รอจังหวะสักหน่อยครับ รอจังหวะให้ฆาตกรไปไล่คนอื่นสักหน่อยครับ ถ้าเรารีบก็เอา เพื่อนไปซะแล้วเลย เพื่อนไปแล้วเหรอ สวยเลยครับ เมื่อกี้ผมผิดเองนะที่แบบรีบไปช่วยเขา งั้นเราก็ไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะ เราไม่มีperk ที่ช่วยตัวเองด้วยครับ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฆาตกร ใจเย็นๆนะ รู้สึกเข้าไปในบ้านครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ เฮ้ย มีออร่าล้อมรอบเรา แปลกใหม่ดีนะครับ ฆาตกรลงมาครับ ออกไปได้เพื่อน โอเค แล้วก็รีบไปปั่นไฟครับ ปั่นไฟเครื่องนี้ ดูเหมือนจะไม่รอดหมดนะครับ ปั่นไฟสักก่อน เพื่อนอีกคนนึงไม่รู้ทำอะไรนะครับ นั่นนะครับ อยู่ตรงนั้น
Hello there.
นี่ฆาตกร ขอแอบสักหน่อยนะครับ โอเค จะได้ไม่ต้องวิ่งไปหลายรอบให้เหนื่อยครับ โอเคครับฆาตกรไปแล้วครับ โอเค ผ่านปลอดภัย ไปช่วยเพื่อนแล้วครับ โอเค เขาไปช่วยเพื่อนกันแล้วครับ ทีนี้ก็มาปั่นไฟต่อครับ ที่เพื่อนทำค้างคาไว้ครับ ชิป นั่นฆาตกร มาแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่ทัน วิ่งไม่เร็วพอครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีแทงหลัง ในการเอาตัวรอด ถึงจะเป็นฆาตกรเริ่มต้นแต่ก็โหดได้เหมือนกัน โดนแล้ว โดนสักครั้งจะเป็นอะไรไป โอเคครับ แล้วก็รอเพื่อนช่วย เขาจะมาช่วยเราไหมเนี่ย โอเคครับ มีคนนึงตั้งใจจะช่วยเราหรือเปล่า แล้วกลับไปปั่นไฟต่อ โอเคครับ ปั่นไฟคนนึงมาช่วยผมคนนึงนะครับ เพื่อนจะมาช่วยเราหรือเปล่า เขารอบคอบครับ เขาไม่ประมาท เขาค่อยๆมา ถ้าแบบรีบมาทีเดียวอาจมีปัญหาได้ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบ โอเค ไปเลยเพื่อน ไปเลย เขาไปไล่คนนู้นครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ ไปให้เพื่อนฝั่งนู้นรักษานะครับ ขอบใจที่ช่วยนะ เนี่ยเพื่อนฝั่งนี้ครับ ผมจำได้ว่าออร่าคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ปั่นไฟใกล้เสร็จยัง มาที่ปั่นไฟให้เสร็จ แล้วก็รักษาเรา รักษาเลยเพื่อน โอเค thank you เพื่อนคนหนึ่งโดนครับ นะครับ อยู่ตรงนั้น นี่เขาช่วยเราใช่ไหมก็ต้องช่วยเขาครับ เดี๋ยว แต่ผมไม่มี perk พวก borrow time อะไรนะครับ ไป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 เพื่อน ค่อยๆค่อยๆอย่าวิ่ง เดี๋ยวรอยเท้ามันจุ้นจ้าน โอเค ไปไปเธอไปช่วย โอเค ค่อยๆครับ ฆาตกรไปตรงนั้นนะครับ ไปช่วยนะครับ ไปวิ่ง ไปช่วยเลย ชึบ มาแยกทางเลยครับ แยกทางเลย เพราะเดี๋ยวฆาตกร อาจจะกลับมาทางนี้ครับ ต้องค่อยๆครับ ฆาตกรเนี่ยไปคุมพวกเครื่องปั่นไฟตรงนั้นหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ อยู่ตรงนั้นครับ เขาไปทางนั้นแล้ว นี่นครับเขาคุมโซนตรงนั้นเลยครับ แล้วแบบนี้ผมจะไปปั่นไฟยังไงเนี่ย ถ้านายวิ่งแบบนั้นแล้วถ้านายวิ่งคุมแบบนี้ก็ปั่นไฟไม่ได้อะดิ เอาไงดีนะให้ใครสักคนไปเป็นตัวล่อไหมครับหรือว่า ใจกล้าๆหน่อย นั่นนะครับคุมแบบ อย่างกับเดินแบบสวนสนาม ชึบ โอเค ดูเช็คฆาตกรให้รอบคอบก่อนนะ เหมือนฆาตกรจะเห็นนะ เอามานี่เป็นไม้ไป วิ่ง คงไม่มีกับดักแถวๆนี้หรอกนะ วิ่งมาแล้ว ชึบ วิ่ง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  วนกองเลยเอ้ยเจ็บ ผมต้องวิ่งวนแผ่นไม้ละ วิ่ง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  เอาแผ่นไม้ไปก่อน ชึบ มาเลยเพื่อปัดไฟกับเครื่องสุดท้ายครับ สักที่ไหน มาเลยฆาตกร เอ้ยยังโดน อีกคนหนึ่งทำอะไรนั่นน่ะ เพื่อไม่ไปปั่นไฟเหรอ โอเคครับคนหนึ่งปั่นไฟอยู่ครับ อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาได้สักนิดนึงให้เพื่อนได้ปั่นไฟนะครับ อย่างน้อยก็มีประโยชน์นิดเดียวนะครับก็ยังดีครับ เพื่อน นายอย่ามองกำแพงอย่างเดียวมาช่วยเราหน่อยนะ ผมหวังว่าเพื่อนคนนั้นจะปั่นไฟเสร็จนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าน่าจะมีความคืบหน้านิดนึง เขาวิ่งนะ ไปเพื่อนวิ่งเลยวิ่งเลย หลีกไปหลีกไป ฆาตกรไม่เห็นเราครับ โอเค เดี๋ยวต้องรีบไปปั่นไฟเครื่องที่เพื่อนนั้น ต้องรีบสานต่อจากเพื่อน เพื่อนรีบมาเร็ว ไปปั่นไฟ เครื่องนั้น เร็วเข้าเราต้องรีบ อย่าให้การเสียสละของเพื่อนเราต้องสูญเปล่า ด่วนเลย รีบวิ่งไป ไม่มีกับดักนะ ไม่มีกับดัก โอเค ปลอดภัย วิ่งไปโดยไม่สนใจอะไรเลย รีบปั่นไฟเลยด่วน ด่วนเพื่อน ไวๆ ต้องรีบปั่นไฟครับ เอาเพื่อนเราโดนแล้วครับ แย่ครับ แต่อย่างน้อยเราก็ปั่นเครื่องนี้แน่เสร็จนะครับ ปั่นจะเสร็จไหม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเองเพื่อนไว้ ไปก่อนเลยเพื่อน เดี๋ยวคอยตรงนี้ โอเค ขอบใจเพื่อนที่เป็นตัวล่อให้ เดี๋ยวจะไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย อย่ามาทางนี้ก่อนนะเพื่อน สวยแล้วครับ เพื่อนเราโดนไปแล้ว เอ๊ะ เขามีโนวันหรือเปล่านะ ทนไว้ ไม่รู้จะไปช่วยได้ไหมนะครับ ดูเหมือนจะช่วยไม่ได้ครับ เขามาทางนี้แล้ว งั้นผมก็วิ่งออกเลยนะ ขอโทษนะครับเพื่อน ไปแล้ว ขอโทษนะเพื่อน เราช่วยนายไม่ได้ ทำหน้าที่ตำรวจแย่จังเนาะ ผมตาแรกก็ พาเพื่อนซวยหมดเลยครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะครับ ระเบิดไฟผมชอบนะครับ เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันต่อนะครับ
A few moments later.
ครับ แล้วก็อยู่ในแผนที่ที่ชื่อว่าป่าหลบภัยนะครับ โอเค แล้วก็หาเครื่องปั่นไฟลูกโป่งแถวนี้น่าจะมีเครื่องปั่นไฟ เอาไม่ใช่เครื่องปั่นไฟนั่นมันตะขอ เอาละเราหาเครื่องปั่นไฟก่อนนะครับ นี่ไง ตัวอะไร นั่นไงครับ เนมิซิส มันกำลังไล่เพื่อนอยู่ครับ มันไปไล่คนอื่น ตอนนี้ก็ปั่นไฟก่อนครับ เอ้ย เอ้ย อย่ากระตุก อย่ากระตุก โอเค เพื่อนทำทิ้งไว้แล้วก็ต้องสานต่อครับ โอเค ปั่นไฟก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไล่คนที่3อยู่เพราะขาแมงมุมกระดิกไปมา สวยแล้วครับ เพื่อนโดนแขวนจะขอชั้นใต้ดินเลยครับก็ค่อนข้างไปช่วยยาก โอ้โหมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ทำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ฆาตกรไม่ได้มาแถวนี้ทีครับ ทำอุปกรณ์จะได้ไม่ประหยัดในการเก็บความคืบหน้า นี่ระเบิด Flash อยู่ในมือแล้วครับ มีใครไปช่วยคนที่3ไหมเอ่ย ตอนนี้ก็ปัดไฟก่อนครับ โอเคฆาตกรเฝ้าไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็แก้ปัดเครื่องนี้เสร็จแล้วครับอดทนไว้นะ ไม่มีใครไปช่วยเธอจริงเหรอครับ สงสัยเราต้องไปช่วยเองแล้วปัดเสร็จแล้วนะ ไปวิ่งไปเลย ระวังไปช่วยแล้ว ที่กระท่อมบ้านเล็กนะครับ ไม่มีใครไปช่วยเธอจริง อ๋อฆาตกรเฝ้าโอ้โหวิ่งวนบ้านขนาดนี้ ถ้าจะวิ่งวนบ้านขนาดนี้ไม่นั้นไปเลยเหรอ วิ่งไป เรามาแล้ว ไป ไปเลยระเบิดแฟลชไปอีกอัน นี่เป็นไงล่ะระเบิดแฟลชไปอีกอันนึงครับทีนี้ก็วิ่งเลยครับเพื่อนน่าจะช่วยตัวเองกันได้นะ ได้ครับออกมาแล้วครับ เขาไปได้อีกคนหนึ่งครับ ทีนี้ก็มาปัดไฟตรงนี้ครับ โอเคไปได้คนเดิมครับ ไล่คนชอบเก็บคนเดิมครับแต่ตอนนี้เหลือเครื่องปั่นไฟ2เครื่องนะครับแล้วก็รีบปั่นไฟครับ ไปไล่อีกคนนึงครับ ใจเย็นนะเพื่อน มีคนไปคุ้มกันด้วยครับโอเคเลยครับ แล้วก็ปั่นไฟครับตั้งใจปั่นไฟ โอเค เราไปทำอุปกรณ์ก่อนนะครับ จะได้ประหยัดแล้วก็ทำได้อีกอันหนึ่งครับ ทำอุปกรณ์ เรียบร้อยก็ไปปั่นไฟต่อครับ ทนไว้นะเพื่อน โอเคเพื่อนรักษาให้หน่อย thank you ตอนนี้ก็ไล่คูณ3เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาโดนอีกทีก็น่าจะไปเลยครับ อดทนไว้นะ นั่นนะครับไล่คูณ3อยู่หรือผมไปช่วยเขาดีครับ ลองไปช่วยเขาดีไหมนะ ไม่แน่ใจว่าจะช่วยเขาได้ไหมนะครับ นี่เพื่อนเรามีนี้ นี่มา นี่เพื่อนมา มีระเบิด Flash เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเราก็ปั่นไฟก่อนครับ ไปได้คนสองนะครับคนสามรอดแล้ว ยังดีที่คน ไม่ได้คนเดิมครับ ใช่ครับขาแมงมุมไม่กระดิกแล้วแต่นี้ก็รีบปั่นไฟครับ โอเค หวังว่าครั้งนี้จะรอดหมดสี่นะครับ หน้าที่ตำรวจที่ดีคือการช่วยผู้รอดชีวิตครับ เรียบร้อย เหลือเครื่องปั่นไฟสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็รีบวิ่งไปเครื่องปั่นไฟสุดท้ายคนสามได้รับการรักษาแล้วครับ เครื่องปั่นไฟสุดท้ายอยู่ไหนนะ เครื่องนั้นปั่นไปแล้ว เอ๊ะเห็นแวบๆนะตรงนั้น เฮ้ย มีใครแถวๆนี้โอเคครับ แน่ฝั่งนั้นครับ แถวๆนี้หรือเปล่า เอาเฮ้ย สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน โอเคครับตอนนี้ก็ มีการปั่นครบเรียบร้อยครับเอาดูว่าเพื่อนซอมบี้นี่เอง เย่เย่เย่ไปไกลๆ โอเคครับแล้วก็รีบไปเปิดประตูครับ นี่ไงครับมีเพื่อนเปิดประตูแล้ว นี่สวัสดีเพื่อน พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับตอนนี้3คนเพื่อนคนสุดท้ายครับ เอ้ยน่าขยะแขยงอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้น่าขยะแขยง มานี่ มานี่มานี่เลยซอมบี้ อย่าเข้ามา มันคงไม่ตามตูดทั้งเกมนะครับ แล้วก็ไปดูเพื่อนอีกคนนึงครับคนที่สองน่าจะโดนไล่อยู่ครับ คนสองอยู่ไหนนะ คงไม่มี perk No One นะครับ หรือก็คือความตายไร้ทางหนีนะ คนสุดท้ายคนสองอยู่ไหน ในซอมบี้ครับ อย่าไปยุ่งโอเค คนสองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเมื่อไปไล่ ไปวิ่งเล่นกันที่ไหนครับ นั่นไงครับเจอแล้วไปเลยคุ้มกัน ไปเลยเพื่อน ไป ไปเลยเพื่อนเราคุ้มกันให้ วิ่งไป คงไม่มี perk ในทางหนีนะวิ่งไปอ้าวมาทางนี้เหรอไป โอเค ตอนนี้ผมดีครับ เดี๋ยวแย่แล้วครับเวลาด้านบนใกล้จะหมดแล้วครับเพื่อนรักษาหน่อย รักษาเราจะรีบไปช่วยต่อนะที่ตำรวจที่ดีมาเร็วรีบรักษา เวลาจะหมดแล้วเหรอครับทำไงดีครับ จะช่วยคนสุดท้ายได้ไหมเนี่ยครับคนที่สอง ไปรีบไปช่วย คนที่สองเนี่ยจะโดนไล่อยู่ตรงนี้ หรือไม่นะหรือว่าไปไกลกว่านี้อีก ถ้าไปไกลกว่านี้ผมช่วยไม่ได้นะ คนสองอยู่ไหน ผมว่าไม่ทันนะครับขอไปก่อนนะครับ จะวิ่งไปทันไหมเนี่ย ไปนะ ลาก่อนเพื่อนคนที่สองไม่น่ารอดครับ เอ้ยติด ไปไม่ได้โอเคครับไปได้ละคนสองไม่น่ารอดจริงครับ เสียดายที่ผมช่วยเขาไม่ได้ โอเคครับคนสองไม่รอดครับ มีเพื่อนอยู่นี่ด้วยเดี๋ยวเราแบ่งอุปกรณ์กันนะครับแบ่งปันใช้จ่าย นี่เพื่อน เรามีของจะให้ ระเบิดยังไงล่ะ อ่าฮ่าเป็นไงครับทำอุปกรณ์แล้วก็แบ่งปัน